สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พามาส่องอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรนะคะพี่น้องค่ะ อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ มาส่องอ่างน้ำมนต์ฤาษีแล้วก็มาไหว้ เข้าไปในศาลาบุญช่วยบุญช่วย มาไหว้ปู่ฤาษีพรหมเมธขอพรขอโชคขอลาภขอบุญบารมีเพิ่น ให้มองเห็น เลขสามตัวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขนะเห็นชัดอยู่แล้ว แต่ว่าขอให้โดนจิตโดนใจให้ถูกสามตัวตรงๆนะคะพี่น้องค่ะ นี่คืออ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่จ้ะพี่น้องจ้า เข้ามาในอาสมแล้วก็สิมี พานอ่าคู่ บูชาพานคู่แล้วก็ไปไหว้ หลวงปู่ก่อนขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็มาส่องอ่างน้ำมนต์กันกับพี่น้องค่ะ เลขอยู่ในอ่างสิมีอยู่หกโตว เลขหกกับเลขเก้านี่ก็ตีลังกากลับไปกลับมาเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งผู้หนึ่งเบิ่งเป็นหกผู้หนึ่งเบิ่งเป็นเก้านะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งนี่ก็ คล้ายๆกันค่ะพี่น้องค่ะ มีสาม มีเก้ามีแปดมีห้ามีสี่มีสามมีเจ็ด เก้าแปดแปดเก้าสามเจ็ดเจ็ดสาม ห้าสี่สี่ห้าหรือสิเป็นสามหนึ่งหนึ่งสามแปดหกหกแปดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เขาทั้งล่างทั้งบนนะจ้า เขาบนเขาล่างเขาหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ก็กันอยู่สามตัวเลยนะคะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่บ่เข้าสามตัวค่ะ เขาสองตัวแต่ว่าเขาบนเขาล่างเลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเพิ่นโชคดีเพิ่นหมานกับอ่างน้ำมนต์นี่ อันอ่ามาเออหมานกับอ่างน้ำมนต์ปู่ฤาษีนี่ค่ะ สิคอย จับคอยจ้องคอยตามติดตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ อยู่อำเภอบางไทรค่ะพี่น้องค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มุมนี้ก็สิเห็นอีกตัวอ่า เลขตัวเดียวกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ให้เบิ่งคนละมุมเนาะค่ะเนาะ สี่ห้าห้าสี่เจ็ดสามสามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสาม แปดหกหกแปดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หรือสิเป็นสามแปดหก สามห้าแปด สี่เจ็ดสาม เป็นไปได้เบิดค่ะพี่น้องค่ะ หกสามสามหกสามเก้าเก้าสาม จับให้แค่อ่าสี่หางค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่มักตามที่ชอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้ไอ้ปู่ฤาษีพรหมเมธดลจิตดลใจให้ เอฟ ซี ให้เพื่อนๆเห็นเป็น เลขสามตัวขอให้จับถูกสามตัวตรงๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ ส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็ลงมาข้างล่างค่ะสิมา ขออ่า กุมารทองเจ้าสัวเฮง อยู่อาศรมฤๅษีเณรซุมื้อนี้มีหลาย อ่า หม้องให้ไหว้หม้องให้ขอค่ะพี่น้องค่ะ ท้าวเวสสุวรรณเก้าหน้าก็มี มีหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะ แวะไปชมไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า